ร่าเริงแจ่มใสร่าเริงแจ่มใสแง่ง <laughs> อ่ะยิ้มให้เหรอ อ่ะหนูยิ้มให้ทำไมอะลูก อ๋อหนูยิ้มให้ อารมณ์ดีเนาะหนูยิ้มให้ อารมณ์ดีจริงๆด้วยยิ้มให้ <laughs> มันยิ้มตรงไหนนะ งดนี่งอเปล่าไงฮะ ยิ้มให้อ๋อยิ้มให้อีกโอ้ย โอ้ย โอ้โห งอนอะไรลูก เดี๋ยวเปิดบทสวดมนต์ให้ฟังเดี๋ยวเปิดบทพระสวดให้ฟัง เออโอเคเดี๋ยวเปิดบทพระสวดให้ฟัง เดี๋ยวเปิดบทพระสวดให้ฟังนะโอเคไหม โอเคนะอ่ะแล้วอารมณ์ดีเดี๋ยวมาเช็คอารมณ์กันอีกรอบหนึ่ง โอเคไหม เดี๋ยวมาเช็คอารมณ์กันอีกรอบหนึ่ง โอเคหน้าโอเคอย่างนี้แหละหน้าตาโอเค ใช่ไหม หน้าตาโอเค หน้าตาแบบนี้เลยโอเคยิ้ม แห้งๆพร้อมสวบ <laughs> อ้าว น้องแมวใจดีจะตาย